สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิวกัน นะก่อนตีกิวมาดูซิว่าเราได้ โอ้โห ได้ตั๋วเครื่องประดับทอง โอเค ไปดูผู้สังหารกันเลย อ่าสำหรับ week นี้เนาะก็เป็นสังหารไร้สังกัดเพิ่ม damage ห้าเท่า แล้วก็ระวังติดบอไฟ ระวังติดไฟเนาะแล้วก็การโจมตีสีแดงเนี่ยเพิ่ม damage สองเท่า ก็เราจะใช้เป็นตัวละครตีใกล้ตีไกลก็ได้เนาะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแค่ว่าจะไม่ได้โบนัสเท่านั้นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อน ก็สำหรับตัวละครไร้สังกัดสีแดงนะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย ตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่เนาะสักเท่าไหร่ ตัวแรกที่แนะนำเนาะที่เอามาเป็นตัว main ได้ดีเลยก็จะมีอิจิโกะพันปีเนาะร่างนี้สีม่วงตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงเลยแล้วก็ ดีมากๆ ตัวถัดมาก็จะเป็นอิชิดะเจ็ดปีเหมือนอิชิดะเจ็ดปีเนาะร่างนี้ก็แรงเหมือนกัน แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างใช้ง่ายด้วยสำหรับอิชิดะเนาะตัวเขาค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวถัดมาที่ก็แนะนำแล้วก็จะมีอิจิโกะ artwork อิจิโกะ artwork เนี่ยตัวเขาถึงจะค่อนข้างเริ่มเก่าแล้วประมาณนึงเนาะแต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็ ตัวของเขาเนี่ยมัน skill ออกค่อนข้างว่องไวนะมันรวดเร็ว แล้วก็ skill เขาเองก็รีเร็วเพราะว่าตัวลิงของเขาก็เป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วย มันก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะแต่ความแรงอาจจะสู้กับพวกอิจิโกะหรือตัวละครใหม่ๆได้ยากนิดนึงเนาะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็น อิจิมารุงินนะ งินร่างนิยายร่างนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะตีกิลได้อยู่เหมือนกัน แต่เรายังไม่เคยเอามาลองเหมือนกันนะแต่ว่าดู ability อะไรเงี้ยโอเค ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็ท่าสองของเขามันเป็นติดตามด้วยเนาะก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นด้วย อ่ะแล้วก็สำหรับตัวละครที่แนะนำในการเอามาเป็นตัว sup เนาะ ก็จะเป็น ตัวแรกเลยที่เราแนะนำก็คือซุยฟงร่างนิยายเนาะเพราะว่าซุยฟงเนี่ยเขามีทั้งให้โล่แล้วก็ buff ไปในตัวเนาะมันทำให้สนับสนุนในการ ตัว main เราด้วยเนาะมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างตีแรงอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงมากเนาะเพราะว่าเขาไม่มีพวก ability ในการตีกิวอะไรขนาดนั้นอ่ะตัวถัดมาก็จะเป็นอุราฮาระเนาะอุราฮาระร่างนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างเหมาะตีกิวเลยเพราะว่าเขามีในเรื่องของ ability ในการเอามาใช้ตีกิวเลยเนาะพอลงกิวเขาก็จะได้เพิ่ม ทั้งคุณสมบัติผู้สังหารทั้งโจมตีสีแดงเนาะ ก็ค่อนข้างเหมาะตีกิวแบบชัดเจนเลยเนาะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องของ buff หรืออะไร มาตรงนั้นเท่านั้นเองเราก็อาจจะถ้าเกิดเรามีเวลาล่ากับซุยฟงแล้วก็เอามาใช้คู่กันเนาะแล้วก็หาตัว main สักตัวหนึ่งก็ลงได้สบายละ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนาะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยก็จะเป็นอิจิโกะร่างสีขาวอายาคาชิเนาะ อิจิโกะร่างนี้เนี่ยเขาก็เป็นสายโจมตีปกติ แต่ว่าเขาไม่ได้ เน้นในการลงกิลมาก แต่ว่าเขากันไฟเนาะเขากันบ่อไฟอยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างมีข้อดีอยู่ ในเรื่องของตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวเขาเองก็ตีได้แรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงสู้กับพวกอุราฮาระเนาะเพราะว่าอุราฮาระเนี่ยมันตีกิลโดยเฉพาะมันก็จะแรงอยู่แล้ว แต่อิจิโกะเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เพราะเราก็ยังใช้เขาอยู่ในช่วงหนึ่งจริงๆปัจจุบันเราก็ยังใช้อยู่เนาะ หรือบางคนอาจจะเอาโคมามุระมาใช้ก็ได้นะเพราะโคมามุระเนี่ยหลายๆคนก็คงเอาไปตี พี วี พี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คำมงคัมภีร์น้ำหงน้ำหอมอะไรเนี่ยอัพเต็มไปหมดแล้วแหละส่วนใหญ่ ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันเนาะ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นโมเอะเนาะโมเอะร่างอารีนาก็เป็นตัวสายตีปกติที่เอามาลงได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นเนาะเพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้เน้นในการตีกิวสักเท่าไหร่ โดยหลักๆตัวมันก็จะประมาณนี้เนาะหรือถ้าใครหาตัว buff แล้วไม่มีซุยฟง อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเอามา buff ได้ก็จะมีอุคิโอล่าร่างสามปีเนาะเป็นร่างเก่าหน่อย แต่ว่าเขาก็เพิ่งอัพขึ้นดาวแดงได้ด้วย แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าโอเคอยู่เนาะแล้วหลายๆคนก็อาจจะมีห้าทับห้าไปแล้วด้วย ถ้าเล่นมาสักพักแล้วบางทีได้บ่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาส ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ห้าทับห้าเนาะสำหรับอุคิโอล่า ก็ ตัวละคร buff มันค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ตัวละครสายตีปกติมันก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ทางเลือกมันก็อาจจะดูแคบนิดนึง หรือบางคน อ่ะ เอาสีแดงออกไปก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้กำหนด เราอาจจะใช้ตัวละครใหม่เลยอย่างเช่น เมซี่ มาเล่นก็ได้ หรืออาจจะเอาคาเกโรสะมาลงแทนก็ได้นะเพราะว่า เขาไม่ได้กำหนดเรื่องสี เขาแค่ไม่มีไม่ได้โบนัสเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะโอเคเอาคาเกโรสะมาใช้แทน ตัว sup ก็ได้เหมือนกัน ตัวละครมันก็จะประมาณนี้เนาะโอเค เรากลับไปตีกิวกันเดี๋ยวเราขอดูประวัติก่อน ประวัติเดิมเนี่ยเราจะใช้เป็นอิจิโกะ artwork ซุยฟงแล้วก็โคมามุระเนาะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนอิจิโกะ artwork เป็นอิจิโกะพันปีแล้วกันเนาะ อิจิโกะพันปีเนี่ยเขาจะแรงก็ต่อเมื่อไม่ได้ติดมอนเนี่ยไม่ติดสถานะเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนของอิจิโกะก่อนอิจิโกะเนี่ยเราก็จะใส่ของเป็นเพิ่มท่าไม้ตายสติกเกอร์ลายสังกัดแล้วก็ เป็นในเรื่องของถ้วยบดชาเนาะ ถ้าใครไม่มีก็พวกตาลองหัวหน้าหน่วยลูกบอลกะโหลกอะไรเงี้ยหรือผ้าคาดสามสีที่เป็นให้คุณสวัสดิ์ผู้สังหารก็ใส่ได้เนาะ ถัดมาเนาะลิงก์เนี่ยเราก็จะใส่เป็นแชทหอคอยก็เพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นไอเซนล่างดักแดนเนาะก็จะเป็นเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเป็นฮิซึกายะเนาะเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มเลยเนี่ยทั้งหมดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เน้นเน้นแบบปล่อย skill แรงๆเลยเนาะไม่ได้เน้นว่าลด cooldown เท่าไหร่ ในเรื่องของโบนัสเนี่ยเราก็เลือกมาได้สองอย่างเราก็เลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มกับลดค่าป้องกันมาเนาะ ตัวถัดมาเนาะซุยฟง ซุยฟงเนี่ยเรามีคัมภีร์เดียว เราก็ใส่เป็นสติกเกอร์ผ้าคาดแล้วก็กระต่ายเนาะกระต่ายทองเนี่ยเราไม่มีเนาะสำหรับสีแดงเราก็เลยไม่ได้ใส่มา เพราะฉะนั้นใครมีก็ใส่สีแดงกระต่ายทองไปเนาะกระต่ายทองเนี่ยมันแรงอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของ ลิงก์เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกตินะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราเลือกโบนัสมาได้หนึ่งอย่างเนี่ยเราเลือกมาเป็นแต่เกิด เพราะว่าซุยฟงเขาเป็นตัวละครตีใกล้เนาะเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะตายหรือเปล่า เพราะว่าตัว main เราก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนาะ อ่ะตัวถัดมาโคมามุระเนาะโคมามุระเนี่ยก็เลือกมาใช้เพราะว่าหนึ่งเลยเราก็มีอัพไปลง พี วี พี อยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างแรงแล้วก็โคมามุระเนี่ยเขาเพิ่มฮิตการโจมตีปกติสองฮิตด้วยเนาะมันทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างแรงเลย เราก็เลยเลือกมาเนาะโดยในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็จะใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็สติกเกอร์ ถ้าไม่มีก็พวกดาบไม้หรือจะเป็นเหยื่อล่อ hollow อะไรอย่างงี้ก็ได้นะผ้าคาดก็ได้เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยก็จะเน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สุดท้ายนะก็เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวเรามาลองลงดูเนาะ ป่ะ
一気に片付けるぜ。
อ่าโคมามุระเขาก็จะไม่ได้กันไฟนะแต่ว่าเรา คือเรื่องไฟเนี่ยมันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้ทำให้ ฝั่งเราชะงักเนาะมันก็จะ มันจะตีกันอยู่นิดนึง โอเค ค่อนข้างช้า หรือจริงๆเราลอง เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกลับเป็นอิจิโกะ artwork ดูแล้วกันว่าจะเร็วกว่านี้ไหมเพราะอิจิโกะ artwork เนี่ยคัมภีร์เราเยอะกว่า ตัวนี้เราคัมภีร์เดียว โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวกลับแป๊บนึง ลองลองดูว่า อิจิโกะ artwork จริงๆมันสี่ดับห้านะแต่ว่าช่องสุดช่องที่สี่เนี่ยเราไม่ได้ใส่แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการที่เขาจะโจมตีแรงหรือเปล่าเท่าไหร่ เดี๋ยวใส่ของก่อน อ่ะสำหรับอิจิโกะเราก็ใส่เป็นเพิ่มทำไม้ตายสติกเกอร์เนาะแล้วก็ทวยบทชาร์จก็จะเหมือนอิจิโกะเมื่อกี้แหละแค่เปลี่ยนสี ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็จะเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้เรจิแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แชทหอคอย แล้วก็ลด cooldown ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอเซนล่างดักแด้เนาะก็จะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ปกติเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปลองลงใหม่ว่าจะเร็วกว่าเมื่อกี้ไหมป่ะ มาดูกัน อิจิโกะร่างนี้ก็ จริงๆตอนออกมามันก็แรงแหละ แต่พออยู่ๆไปมันเจอตัวใหม่ๆนี่มันเริ่มเบาไปเยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดมีตัวเก่งๆกว่านี้ก็โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยไป ได้อยู่ เร็ว เร็วกว่าเมื่อกี้ เร็วกว่าแน่นอนนะ เพราะว่าคัมภีร์เยอะกว่า ถ้าคัมภีร์เยอะกว่าเราไม่เร็วกว่าแสดงว่าอิจิโกะตัวนี้มันเริ่มเอามาใช้ได้ยากเหมือนกันนะ เพราะตัวละครมันก็เยอะแยะมากมาย ได้เพชรอยู่ โอเค อ่ะ รอบสุดท้ายป่ะ
俺が助ける。
จะเร็วกว่าเมื่อกี้ได้หรือเปล่า ไม่น่าเท่าไหร่ นี้เราค่อนข้างใส่ลิงก์มาเป็นแบบเน้นตีแรงๆ
逃がさねえ。
เรียบร้อย โอเค
無事か。
เร็วขึ้นไหม รู้สึกจะเร็วขึ้นนิดนึง โอเค ก็สำหรับตีกิลต้นสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย